ถล่มโลกเทพศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2510 ซ้ายมือชุดฉอสิงห์คงคาขวามือเสน่ห์งามสอแปดสิงห์พิกัด 130 ปอนด์ การชกมีขึ้นที่เวทีลุมพินีนะครับ นี่คือชุดฉอสิงห์คงคาครับนักมวยก้านยาวนี่เป็นจอมถีบตัวฉกาจเลยครับถีบเป็นยับทีเดียวสูงยาวมากดูครับสูงยาวกว่ากันแยะครับเสน่ห์งามวันนั้นอายุ 23 ครับชุดฉอนั้นอายุ 20 เวลาผ่านไปขณะนี้นี่ผ่านไปแล้ว 25 ปีนะครับ เสน่ห์งามกางเกงสีเข้มนะครับตัวเตี้ยกว่านี่ปีนี้ 48 ชุดฉอนั้นปีนี้ 45 มวยกรุงเทพด้วยกันดูลีลาจอมลวดลายครับ เสน่ห์งามตอนนั้นนี่จอมลวดลายจริงๆเตี้ยกว่าเยอะ ชุดฉอนี่ก็แหมผ่านมวยมามากมายเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นเริงศักดิ์ต้อยติ่งเกียรติวายุพัฒน์ไพรดำเมืองสุรินทร์ลิงลมสิงห์เชื้อเพลิงไพโรจน์พยัคฆ์โสพลแสนนภาพยัคฆ์โสพลวิชาญสอพินิศักดิ์วีระเดชก็เจอมาแล้วแสนธนงก็เจอมาแล้ว เดี๋ยวดูลีลาว่าจอมลวดลายคนนี้เป็นอย่างไรครับยุคเดียวกับรักเล่โอ้ยถีบหน้าเลยมาชุดฉอมาเลยครับ นี่ถีบเป็นยับเลยนะครับชุดฉอนี่อาวุธร้ายกาจมากก็คือถีบนี่แหละครับแกถีบได้หลายอย่างครับถีบหน้าก็ได้ถีบเบิ้ลถีบเรียกว่าเป็นยับไปเลยนะครับคนอื่นยับด้วยหมัดชุดฉอนี่ยับด้วยเท้าเลย กรรมการวันนั้นนี่เมื่อ 25 ปีที่แล้วครับ พันตำรวจตรีวีรวัฒน์หิรัญยเลขานะครับลูกอาจารย์สังเวียน ตอนหลังนี่สุดท้ายแล้วท่านเป็นนายพลตำรวจแล้วนะครับ เอาละครับ สาดแข้งชุดฉอหมดยกที่หนึ่ง ดูจอมลวดลายครับ ถีบหน้าจอมลวดลายซะแล้วแม่ทีบางทีถีบแช่ถีบเบิ้ลนะครับ ยกที่สอง ชมกันต่อว่าลีลาของจอมลวดลายเขาจะเป็นอย่างไรบ้างชนแล้วครับชุดฉอ นั้นเป็นมวยรุ่นน้องนะครับเด็กกว่าอ่อนกว่า3 ปีครับโดนกวาดแม่จะคว้าไม่ได้ ชุดฉอนี่มวยเตะเข่าครับสูงยาวเข่าดี มีศอกแม่มีฟันศอกด้วย ดูครับดูเสน่ห์งามพลิกครับไม่ให้คว้าไม่จับไม่ปะทะด้วยครับ หมุนไปพลิกมาอยู่นะครับ ฝรั่งก็เยอะครับสมัยก่อนนี่แม่แต่ว่าบรรยากาศเมื่อก่อนนี้ไม่มีพนันนะครับเชียร์ดูมวยนี่ดูแบบกีฬาจริงๆดูครับหมุนออกมา ดูลีลาของจอมลวดลายครับหมุนออกข้างง่ายๆครับแล้วก็หมุนแทงเข่า พอทำได้สักพักเดี๋ยวหนีแล้ว กรรมการแยกออกมา ชุดฉอนั้นสูงกว่าเยอะนะครับ ดูจอมลวดลาย นรสิงห์อิสรภาพบอกเขาชกมวยแบบไม่มีตำรามายังไงก็ไม่รู้ ถ้าเปรียบเทียบมวยกับมวยสากลอาชีพโอ้โหขว้างหมัดขวาก็คล้ายๆกับอารอนไพรเออร์ครับ แชมป์โลกเจ้าของฉายาเหยี่ยวนะครับเจ้าเหยี่ยวนั้นแม่ชก เหมือนกับเป็นนักชกที่ไม่มีตำราชกยากจริงๆครับ ลักษณะคล้ายๆกับนี่แหละครับ เสน่ห์งามสอแปดสิงห์ ชุดฉอเดินเข้าไปหา จิ้มหมัดดูครับแกหนีแกหมุนแม่ขาเกี่ยวเชือกเกือบแกะขาออกมาไม่ได้นะครับ สัปดาห์หน้าครับชมชีวิตวันนี้ครับว่าเขามั่งมีสีสุขขนาดไหนครับเสน่ห์งามส.แปดสิงห์ นี่เป็นยกที่2ครับมวยเมื่อ25 ปีที่แล้ว นี่ครับโยนเข่าลอยหมุนออกมาแล้วโยนแล้วหมุนออกมา ดูครับล่อหลอกหน้าดูครับจอมลวดลาย ดูครับว่า <laughs> ชุดฉอก็มึนเหมือนกันครับไม่รู้จะมาอย่างไงดูครับดึงตัวง่ายๆ จิ้มหมัดแทงเข่าแทงเข่า หมดยก ดูภาพช้าครับ ดูแกหมุนครับแม่หมุนง่ายๆครับออกข้างออกซ้ายออกขวาแทงเข่า ผู้สู้ก็มึนครับแบบนี้จับทางลำบาก ชมกันต่อครับยกที่3กวาดข้างล่าง ดูครับหมุนซ้ายหมุนขวา มือไม้แขนนี่ไปหมดนะครับยึกยักเล่าหลอกดูครับทุ่ม ทุ่มมวยสมัยก่อนนี่จับนอกนะครับจับขาทุ่มไม่ใช่เอาใช้โครงรับแล้วไปคล้อง ขาเขานะครับใช้แขนบังแล้วก็จับทุ่ม ดูครับหมุนไม่ให้โดนโดยไม่จำเป็นเลยครับ เสียเปรียบช่วงแต่ชกแล้วไม่เสียเปรียบดูสิครับ แวบแวบแวบหมุนเร็วมาก ล่อหลอกครับ วางแข้งดูสิครับนี่ครับดูชกออกลีลาเต้นนี่แปลกๆจอมลวดลายนี่เป็นแชมเปี้ยนนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ เสน่ห์งาม นี่ครับชุดฉอถีบแล้วค้างไว้ด้วย จอมถีบ อ้าวแหมขาฟันศอก เป็นการแยกครับแตะเชือกแบบมวยปล้ำเลยนะครับพอแตะเชือกก็แยกเลยครับ ครับล่อหลอกเดินบ้างแล้วครับถอยมามากแล้วจะเดินแล้วครับเดินขู่บ้าง ฟันศอก โถมทั้งตัวเลยครับ อัปเปอร์คัต นี่ครับแทงแล้วคายกบังเอาไว้ด้วย วางแข้งไม่ถนัดอีกครับชุดฉอนี่ ถูกทำลายจังหวะหมดเลยครับขยับยึกยักยักไม่รู้จะเดาใจลำบากครับเสน่ห์งามในแกจอมลวดลายจริงๆเอาครับจะคว้าขาจะทุ่มอีกแล้ว นี่เป็นยกที่3นะครับ ชุดฉอก็ยังหน้าเด็กๆครับชุดฉอสิงห์คงคา อายุ20กับ23ยึกยักล่อหลอกครับแม่มือไม้แกไปหมดนะครับ ทำให้ตาลายครับ แกว่งหมัดแกว่งนวมดูครับหมุนออกมา ดึงตัวออกมาอีกแล้วดูสิครับ ชกไปยิ้มไปฮุก ดึงครับดูครับดึงง่ายๆแล้ววางแข้งเอาเลยครับดูครับหมุนอีกแล้วครับ ไล่ไม่ทันเลยครับ แกปั๊บปั๊บปั๊บครับ ดูครับตัวเตี้ยกว่า ครึ่งคืบเห็นจะได้แต่ว่าทำให้ชกไม่เสียเปรียบนี่ทำไม่ง่ายนะครับ อ้าวครับบวกหมัดกันแล้วมวยรายการนี้คู่เอกนะครับวิชาญส.พินิจศักดิ์ชกกับพยับสกุลศึก ปรากฏว่าวันนั้นวิชาญถูกกรรมการเชิญลงจากเวทีครับ ยกที่4หมดยกที่3นะครับ คู่รองคู่เอกก็คือปราบธรณีเพลินจิตหรือว่าท่านสสหมาดครับภูลสวัสดิ์มูลศาสตร์สาธรครับชนะคะแนนขจรศักดิ์ศักดิ์เสเลดูลูกทุ่มสมัยโบราณครับจับนอกและทุ่มนะครับ ยกที่4ครับ ดูครับสายครับมีสายเอวลอยหน้าลอยตากวนบาจาอีกต่างหาก นี่ชุดฉอถีบค้างนะครับ ยาวอ่ะตั้งเยอะแต่ทำลำบากครับ เตะกราดเอาไว้เสน่ห์งามไม่เข้าครับ กรรมการวีรวัฒน์ยังหนุ่มเลยนะครับมา ขยับล่อหลอก อ้าวครับจะทุ่มอีกแล้วครับทุ่มโอ้โหทุ่มก่อนทุ่มแทงตามก่อนด้วยนะครับ สมัยก่อนที่เขาจับขาทุ่มเขาจับนอกนะครับ ไม่ใช่จับในด้วยการเอาชายโครงรับซะก่อนแล้วค่อยจับ มีการเคาะศีรษะซะด้วย ชุดฉอหันไปมองพี่เลี้ยงครับว่าเอาไงดี ไล่เขาไม่ถนัดแล้วครับ หมุนออกมาครับไม่ให้โดนโดยไม่จำเป็นแน่ทำล่อหลอกทำมันเจ็บทำอ่อนทำสุด จอมลวดลายจริงๆครับ เรากำลังจะหาจอมลวดลายอีกท่านนึงครับคือรักเล่ศรีหนุมานได้เมื่อไหร่จะมาเรียนว่า จอมลวดลายหมายเลขหนึ่งคือรักเล่นี่จะไปหาที่จอมลวดลายหมายเลข2นะครับ โอ้โหชุดฉอครับมีสลับเข่า ระวังศอกครับ มวยสมัยก่อนนี่ลีลาเขาเยอะนะครับ ปล้ำฟัดนี่น้อยนะครับมวยเมื่อก่อนอาวุธจึงสวยงามแล้วก็แปลกๆพักหลังมวยยุคปัจจุบันนี้เขาเน้นพละกำลังครับ ก็เลยมีไปปล้ำฟัดกันสักว่าดูครับทีเบิ้ลนะครับถีบกลางอากาศมีเบิ้ลนะครับ อ้าวโหย กด หันข้างให้กรรมการแยกเลยครับแม่กรรมการสมัยก่อนอ่านแยกไม่ขาดเลยโดนชุดใหญ่เลยครับเอาแล้วครับมีบวกศอกแทง แม่มีลูกฉายลูกชุดเหมือนกันครับเสน่ห์งามชุดฉอหันไปมองพี่เลี้ยงเอาแล้วครับเจอเข่าลอยอีกแล้ว ก็อย่างว่าครับมวยสมัยก่อนนี่กอดแป๊บเดียวกรรมการแยกนี่ทำให้ต้องอาวุธต้องพลิกแพลงใช้ได้วงนอกหลายอย่างครับอาวุธจึงสวยงามแม่ถีบ3ทีครับมี double แล้วก็ triple เลยนะครับ3ทีซ้อน ลอยกลางอากาศ จิ้มมา พอมวยยุคหลังนี่กรรมการให้ปล้ำกันมาก พละกำลังก็เจอเลยเป็นเรื่องสำคัญไปแล้วเพราะว่าการปล้ำฟัดนั้นเรื่องกำลังวังชาโอ้โหโดนศอก ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วครับใครแรงดีหัวหน้าคณะมีสตังค์มากนมสดไข่ไก่เนื้ออะไรอย่างนี้บำรุงกันมากๆก็ร่างกายดีครับ สมัยก่อนนี่ก็อาหารโดบหลักๆก็คือน้ำข้าวครับ บางคนนี่นักมวยบางคนรุ่นเก่านี่นมสดนี่ดื่มไม่เป็นครับเหม็นคาวแล้วจะอาเจียนเลยครับ ดื่มน้ำข้าว ถือเป็นยาโดบชั้นหนึ่งแล้ว หมดยกที่สี่ เรี่ยวแรงสมัยก่อนก็ไม่เท่าเดี๋ยวนี้ครับแต่ว่าอาวุธแพรวๆนั้นมีมากกว่านั้นดูครับทุ่มแทงก่อนทุ่มเลยครับดูครับ ไม่ใช่เอาเข่าอัดทับลงไปนะครับแทงก่อนแล้วค่อยทุ่มครับ ไม่ใช่ธรรมดา เอาครับสลับ จิ้มหมัดอีกทีหนึ่งสลับขาเตะเลยนะครับ แทงชุดเลยครับมาดูครับแทงเป็นชุดดูครับปลายเท้าชี้พื้นครับเพื่อให้เข่าแหลม ยกสุดท้ายครับ ดูท่าทางชุดฉอจะไล่ไม่จนกระดานครับ เจอลูกฉาบฉวยแล้วก็ลูกฉายเป็นชุดฉวยโอกาสเร็วของเสน่ห์งามดูครับแกพลิ้วดูครับดึงง่ายๆครับ ดึงนิดเดียวโอ้โหโอ้โห 4 5 5 ทีลากขาเอาแล้วครับเอางัดลงจนได้ ว่าถีบ 4-5 ทีซ้อนเลยนะครับ ขวาไม่ติดครับดูครับแทงก็คล่อมไปอีกตีหน้าขาอีกต่างหาก โอ้โหเตี้ยกว่าเยอะนะครับแต่ว่าชกแล้วไม่เสียเปรียบ โดนของกลางกระหม่อมครับเอามือคลำศีรษะเสน่ห์งามดูการจดมวยท่าทางยึกยักล่อหลอกท่าทางเป็นคนตลกขบขันจริงๆครับ โดนอีกแล้วครับไถไม่ไถไม่ไถครับ ยกสุดท้ายครับ ลูกฉกฉวยฉาบฉวยสู้ไม่ได้ครับไล่ไม่ทันเลยว่าตอนนั้นกระดูกมวยยังสู้ไม่ได้ครับชุดฉออายุ20เสน่ห์งามมา23แล้วดึงมา หมุนโอ้โหตบฮุกซ้าย ไล่ไม่ทัน สัปดาห์หน้าครับไปดูชีวิตวันนี้แหมเป็นเฒ่าแก่ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านดังเลยนะครับในกรุงเทพของเสน่ห์ดูเต้นครับดูแม่ลีลาโอ้โหฮุกซ้าย ทำเป็นตลกแต่เผลอไม่ได้ครับจอมลวดลายคนนี้หมุนดูครับปลายเท้านี่อนุญาตให้เตะได้ มีโยกมีเต้น ชกมวยอย่างนี้ครับไม่ค่อยเจ็บตัวครับลีลาแกเยอะเหลี่ยมแกมาก จิ้มหมัดเอาครับชุดฉอชักเอียงเหมือนกัน มวยแกไม่มีตำราจริงๆครับดูครับมียกยักยึกยักล่อหลอก เหมือนอารอนไพรเออร์แหละครับ แม่ มวยชกนอกตำราครับโอ้โหศอกลูกนี้เหลือเกินจริงๆครับ เอียงไปเลยนะครับชุดฉอ การแยก แตะปั๊บแยกปุ๊บครับไม่เหมือนกรรมการสมัยนี้แหมอนุญาตให้นักมวยกอดกันนานจน นานจนบอกไม่ถูกครับ <laughs> ดูครับโอ้โหดูโอ้โหดูลีลาเหลือเกินกวนจริงๆครับหมุนมาเหนือจริงๆครับ มากรุงเทพแต่ว่าทำตัวยังกับอยู่พะเยาหรือว่าแม่ฮ่องสอนครับเหนือมาก ฮุกครับ เอาครับแต่จิ้มครับไม่ ดูเหมือนว่าคะแนนนำแล้วไม่กลัวแล้วครับจิ้มไปเรื่อยแล้วครับทางนี้มีขู่มีหลอกมีถอยมีรุกคู่สู้จับทางลำบากครับ เดาใจไม่ถูก ชกไม่เจ็บตัวครับเสน่ห์งาม เตะกราดข้างล่าง ชุดฉอท่าทางท้อๆเหมือนกันนะครับ โดนอีกอ้าวแล้วครับถีบสักที ใกล้จะหมดยกแล้วนะครับสุดท้าย สงสัยจะไม่ไหวครับชุดฉอหมดยกสุดท้ายแพ้แล้วครับท่าทางวันนี้ ก็ขอแม้ว่าจะแพ้มวยสมัยนี้นี่ถ้าชนะจึงจะกราบถ้าแพ้มวยรุ่นเด็กกว่าไม่ค่อยกราบครับหันหลังเข้ามุมไปเลยกรรมการก็ชูมือให้จอมลวดลายครับเสน่ห์งามส.แปดสิงห์เป็นผู้ชนะ ดูโอ้โหดูลีลาการที่4 5 6แต่ว่าเสน่ห์งามลากจนได้ครับไม่ยอมครับ ลากแล้วทุ่มจนได้ครับโดนถีบ6ทีซ้อนในการยกขาเพียงครั้งเดียว ท่านผู้ชมครับรายการยอดมวยเอกเดินทางมาถึง